สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับ ผมช่างชัยไขปัญหา วันนี้ผมจะนำขั้นตอนวิธีทำ เตาเผาขยะ แบบไร้มลภาวะที่เป็นพิษ สำหรับท่านที่อยู่ในเมืองอยู่หรืออยู่ในชุมชนแออัด ถามว่าจำเป็นไหม ครับสำหรับผมจำเป็นมากทีเดียว เพราะเผาขยะแต่ละครั้ง ควันขโมง เพราะระหว่างเผาไฟทุกครั้งหรือเผาขยะทุกครั้ง มันจะปลิวไปตามอากาศ แบบว่าใบไม้เศษไม้ขยะ จะลอยขึ้นไปสูงมาก เพราะบ้านสวนผม จะอยู่ใกล้กับ KFC เซเว่น สตาร์บัค อเมซอน รอบๆข้าง หมายถึงว่าอยู่ในชุมชนแออัดก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นผมถือว่ามีความจำเป็นมาก ผมก็เลยหาวิธี ทำเตาเผาขยะ แบบไร้กลิ่น ไร้ควัน และที่สำคัญ ยังใช้เป็นเตาหุงต้มได้ ดีอีกด้วย ตามไป ดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมกันสิครับ เริ่มต้นด้วยการใช้ถัง 200 ลิตร 1 ใบ ถัง 140 ลิตร 1 ใบ แล้วก็ ตัดปากข้างบนออก แล้วก็ผ่าซีกแบบที่เห็นเนี่ยแบบยกขึ้นยกลงได้ จะใส่บานพับหรือว่า จะใช้เชือกผูกก็แล้วแต่ และก็ อากาศจะเข้าไปด้านใน แล้วลอยขึ้นบน แล้วก็ มาทางซ้าย แล้วก็อากาศมันจะตีกลับมาข้างขวาและขึ้นข้างบน แล้วก็ออกไปเลย ถามว่าตัวนี้จำเป็นไหม ตัวนี้จำเป็นครับ เพราะตัวนี้เป็น ถังน้ำ น้ำจะอยู่ ประมาณครึ่งของ ท่อ 4 นิ้ว เพราะอากาศจะผ่านน้ำ พอผ่านน้ำเนี่ย จะทำให้อากาศที่ออกมาเป็นอากาศที่ไม่มีกลิ่นควัน หรือว่าตะกอนมันจะตกลงข้างล่างหมด ผมถือว่าตัวนี้ผ่าน สุดยอดเลย นี่ขนาดไฟกำลังลุกโพลงอยู่ ควันก็ออกอย่างเงี้ย ตอนจุดแรกๆจะมีควันอยู่บ้าง ตัวนี้เป็นตัวที่ระบายอากาศ พอไฟ ใกล้ๆจะมอดเราก็เปิดฝาขึ้นมาหน่อยนึง ขั้นตอนในการทำง่ายๆนิดเดียว ผมถือว่าผ่านแต่กว่าจะผ่านก็ทำกัน2 รอบ 3 รอบเนี่ยดู ขณะตอนไฟติด ขยะใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ได้ใส่เข้าไปใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปเยอะเราก็ปิดฝา ทิ้งไว้เลย ควันก็จะออกบ้างเนี่ยนิดหน่อยพอปิดฝาสนิท มันจะเหลือควันน้อยถ้าเทียบกับตอนแรกๆที่เอาถัง200 ลิตรมาวางแล้วก็ จุดไฟเผา โอ้โห ไฟจะลุกโพลงเลย น่ากลัวมาก และเชื่อว่าหลายท่านที่กำลังเจอปัญหาเรื่องขยะ แบบผม ลองไปทำใช้ดูสิครับ นั่นที่กำลังเชื่อมอยู่คือเป็นท่อ เป็นถังน้ำ ทำอย่างไรให้น้ำผ่านให้เปลวไฟผ่านน้ำ แล้วมันจะเป็น มันจะตกลงมาข้างล่าง พอตกลงมา ทำให้กลิ่นควันหรือเศษขยะที่มันล่องลอยตามอากาศเหมือนที่เรียนไปแล้วมันจะตกลงมาข้างล่าง พอตกลงมาในน้ำ เราก็ทำช่องที่ถ่ายน้ำทิ้ง ถ่ายทิ้งพร้อมขยะ ที่เป็นตะกอน อาจจะถ่าย เผาครั้งสองครั้งแล้วจะถ่ายสักครั้งหนึ่ง มิฉะนั้นแล้ว ตะกอนหรือขี้เถ้านะ จะอยู่ในถังน้ำจะ อากาศจะผ่านไปได้ยาก จากภาพที่เห็น คือเอาถังใบเล็กมาใส่ในถังใบใหญ่ แล้วก็เคาะ บริเวณรอบๆหลังจากนั้นก็เอาดินเหนียว ละลายน้ำผสมกับแกลบดิบนะครับ เหมือนตัวอย่างที่เห็นอยู่ หลังจากนั้นทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันพอดินเหนียวแห้ง เอาไปใช้ได้เลย ทำไมต้องใช้ดินเหนียวเพราะดินเหนียวมันจะ พอโดนไฟแล้วจะก่อตัวกันได้ดีกว่าเอาดินอย่างอื่นมาใช้ หลังจากดินเหนียวแห้งแล้วนำไปใช้ได้เลยครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา หรือท่านมีไอเดียดีๆในการทำเตาเผา ไร้กลิ่นไร้ควัน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ